ท่านประธานครับสวัสดีครับท่านผู้มาชี้แจงนะครับ วันนี้มีท่านผู้มาชี้แจงทั้งหมดนะครับ4หน่วยงานนะครับจากกรมการค้าต่างประเทศนะครับคุณวรวิทย์หมื่นทองนะครับเป็นนักวิชาการพาณิชย์ชำนาญการพิเศษนะครับขอต้อนรับนะครับ ท่านที่สองหน่วยงานที่สองนะครับจากกรมเชื้อเพลิงธรรมชาตินะครับ ประกอบด้วยทั้งหมด3ท่านนะครับคือนางสาววรรณพรสวัสดิมงคล รองอธิบดีนะครับขอต้อนรับนะครับ นางบุญบันดาล จุนศิรินะครับผู้อำนวยการสำนักบริหารสัมปทานครับ ขอต้อนรับนะครับ นายชุติพงศ์นนทธนวานิชนะท่านทัพธวานิชนะฮะปิโตรเลียมวิศวกรปิโตรเลียมนะครับ ขอต้อนรับนะครับ จากสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานนะครับ มีนายนาทีทัพมณีนะครับรองผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนพลังงานครับขอต้อนรับนะครับ นายเพทายพดุงธรรมนักวิเคราะห์นะครับ นายวิรพัฒน์เกียรติเฟื่องฟูนักวิเคราะห์ นางสาว พัฒ นริศักดิ์สัจศิสานะฮะ สัจสิธรนะครับครับเจษฎาทิติกุลนะครับนักวิเคราะห์นะครับ แล้วก็นางสาววิภารัตน์ประเสริฐสุขนักวิเคราะห์ขอต้อนรับนะครับ จากหน่วยงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ มีคุณสุวิชาประมูลวงศ์ ผู้อำนวยการฝ่ายวางแผนธุรกิจภาคหนึ่งครับ ขอต้อนรับนะครับ
ขอประทานโทษอันนั้นเป็นเรื่องเป็นราวครับ
ครับ
ขอโทษ
อ๋อคนละเรื่อง
ครับวันนี้ผมใส่รวม หยิบรวมไป
ครับทั้งหมด3หน่วยงานนะครับก็วันนี้ที่เชิญมาก็คือเนื่องจากว่าทางคณะเราเนี่ยนะครับกำลังศึกษาปริมาณมูลค่าการผลิตและการส่งออกและการนำเข้านะครับของLPG และก็ LNG นะครับซึ่งเราได้มีการศึกษากันมาโดยตลอดนะครับมีข้อมูลบางข้อมูลที่
ท่านดร.กิติขออนุญาตท่านตกหล่นอีกท่านหนึ่งซึ่งท่านนี้เราเชิญมาเพื่อให้ความรู้พวกเราครับท่านหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์ครับขอต้อนรับท่านด้วย
ครับ อ๋อ ครับ ขอโทษนะครับ ครับ ก็มีข้อมูลหลายชุดนะครับที่เรายังคิดว่าเรายังได้รับไม่เพียงพอนะครับก็เลยขอเชิญมาเพื่อจะมาขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็อยากจะให้ ทางท่านหม่อมหลวงกร นะครับ สอบถามก่อนเลยดีไหมครับในหัวข้อที่คิดว่า
ท่านเอาท่าน
หรือเอาคุณวินัยก่อนดีไหมครับ
ให้ท่านวินัยเนี่ยนะฮะท่านนาวาอากาศเอก
วินัยเสวตวิ
วินัย นะฮะท่านได้เกริ่นนำก่อนนะฮะ
ครับ
สุดท้ายแล้วให้ทางฝ่ายราชการให้ข้อมูลและให้ท่านหม่อมหลวงกรเนี่ยนะท่านดูว่ามันถูกผิดอย่างไร
ครับ เชิญครับท่านวินัยครับ
ครับคือ จริงๆเป็นข้อมูลกว้างๆนะที่เราอยากจะรู้ ปริมาณ ของน้ำมันดิบ น้ำมันสำเร็จรูป แก๊ส LPG แก๊ส LNG คือ4ตัว อยากรู้ใน 3-4 ประเด็น คือ1ประเด็นที่เรามีการส่งออก มีการนำเข้า มูลค่าส่งออก มูลค่าการนำเข้า นะฮะทั้งหมดที่เรามีอยู่ใน4มิติใน4ตัวนี้นะฮะซึ่งเราต้องการจะเปรียบเทียบ ปัญหาของสิ่งเหล่านี้คือเราต้องการจะทราบ มูลค่าเพื่อจะเปรียบเทียบกับราคา แล้วก็ที่มีอยู่ในประเทศนะฮะเราอยากจะรู้ตรงนี้มันจึงอยากให้ทางสนพที่มาหรือทางกระทรวงพลังงานเนี่ย ช่วยชี้แจง เรื่องปิโตรเลียม4ตัวคือน้ำมันดิบน้ำมันสำเร็จรูป LPG LNG นะฮะในเรื่องของการนำเข้าการส่งออกทั้งปริมาณและมูลค่า ผมอยากให้ทางเจ้าที่ชี้แจงครับแล้วเราจะซักถามในสิ่งที่เราสงสัยครับ
ผมขออนุญาตนิดนึงนะครับท่านวินัยผมเพิ่มเติมในเมื่อท่านขออีก2ตัวนะครับก็คือ condensate กับ ก๊าซโซลีนธรรมชาติด้วยนะครับ ก็จะครบครับ
รู้สึกว่าเราจะถามเข้าไปในสโคปแรกที่ผมถามแต่ว่าตัวนี้เราอาจจะต้องขอเพิ่มเติมเพราะเราไม่ได้กำหนดไป
คือผมเกรงว่าถ้าเราบอกน้ำมันดิบเดี๋ยว condensate จะไม่ได้ตัวเลข แล้วก็ก๊าซโซลีนธรรมชาติจะไม่ได้ตัวเลขนะครับซึ่ง2ตัวนี้สามารถกลั่นเป็นน้ำมันสำเร็จรูปได้ด้วยดังนั้นก็ขออนุญาตเพิ่มเติมเพื่อความสมบูรณ์ของข้อมูลขออภัยนะครับ
เพิ่มอีกสองตัวถ้าทางกระทรวงพอจะมีให้เรา
ครับก็อยากจะขอให้ท่าน จากกรมเชื้อเพลิงธรรมชาตินะครับ ช่วยชี้แจงในเรื่องที่ทางท่านวินัย เรียนถามไหมครับ
ค่ะข้อมูลที่วรรณพรสุขมงคลค่ะจากกรมเชื้อเพลิงธรรมชาตินะคะข้อมูลที่ได้นำส่งท่าน อนุกรรมาธิการที่แจ้งมาเนี่ยนะคะก็คือมูลค่าปริมาณมูลค่าน้ำมันดิบแล้วก็แก๊สธรรมชาติแก๊สปิโตรเลียมเหลวนะคะที่ซื้อขายจากแหล่งในประเทศนะคะตามเอกสารที่แนบเนี่ยนะคะว่าในปี 2554เนี่ยค่ะที่ปริมาณของน้ำมันดิบแล้วก็แก๊สปิโตรเลียมเหลวเนี่ยนะคะที่มีการขายเนี่ยค่ะก็คือปริมาณที่ขายทั้งหมดเนี่ยก็คือ 49112 นะคะค่ะพันล้านบาร์เรลนะคะแล้วก็คิดเป็นมูลค่าประมาณ 158,740 ล้านบาทค่ะแล้วก็เราก็จะเก็บค่าภาคหลวงได้ 18,207 ล้านบาทค่ะนี่เป็นมูลค่าของน้ำมันดิบนะคะแล้วก็แก๊สปิโตรเลียมเหลวคือ LPG ค่ะ
คิดตัวไหนครับ มีที่ชี้ไหมครับ
มีค่ะในด้านสุดท้าย
นะครับ
รวมปริมาณทั้งหมดนะคะแต่นี่ที่เราทำเป็นเอกสารให้เนี่ยเราทำให้แต่ละแหล่งเลยอะค่ะท่าน
ครับ น้ำมันดิบ
ก็ ชุดที่ส่งมานี่ก็คือการจัดหาน้ำมันดิบใช่ไหมครับจากแหล่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
เบญจมาศสิริกิติ์ทานตะวัน
ใช่ค่ะ
ยูโนแคล
ใช่ค่ะ
นะครับ ครับเอ๊ะไม่ทราบท่านหม่อมมังกรมีเอกสารชุดนี้ไหมครับช่วยจัดเอกสารให้ ครับ
ก็คือขออนุญาตครับน้ำมันดิบเนี่ยผมขอทวนนิดนะฮะปี54เนี่ย ปี54เนี่ยมีน้ำมันดิบประมาณ1ในประเทศเนี่ยมี 139,991 บาร์เรลต่อวันใช่ไหมครับ และนำเข้า 794,226 บาร์เรลต่อวันใช่ไหมครับอันนี้คือน้ำมันดิบปี94ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
ปริมาณนำเข้านี่ไม่ทราบค่ะเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับของหน่วยงานที่หน่วยงานที่กรมทรัพยากรธรรมชาติดูเนี่ยคือดูเรื่องของการสำรวจและผลิตจากแหล่งในประเทศนะคะ
ก็แปลว่าแหล่งในประเทศที่เรามีมาเนี่ยในปี 54 ก็คือ 139,991 ถูกไหมครับแต่เอกสารชุดนี้เนี่ยเป็นเอกสารของสำนักนโยบายและแผน ถูกไหมครับคิดว่าข้อมูล น่าจะเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้ นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าท่านวินัยเราน่าจะรับข้อมูลชุดนี้นะครับว่าเป็นข้อมูลที่อ้างอิงได้นะครับ
ตอนนี้ ครับได้ ตอนนี้ตัวเลขขออนุญาตนิดนะและตัวเลขที่มีการกล่าวถึงว่าน้ำมันดิบของไทยมีประมาณ
เชิญ
220,000 บาร์เรลต่อวันนี้เป็นตัวเลขจากที่ไหน เคยนะใช่ครับ 220,000 บาร์เรลต่อวันที่ว่าน้ำมันดิบของไทยมีประมาณ 220,000 บาร์เรลต่อวัน
อันนั้นเป็นปริมาณที่รวมคอนเดนเซตด้วย
รวมคอนเดนเซตใช่ไหมครับแล้วคอนเดนเซตตอนนี้คอนเดนเซตถ้าเราไม่แจ้งไว้ในนี้เนี่ยคอนเดนเซตตอนนี้จะไปแจ้งไว้ที่ไหนครับ
ที่จริงคือในรายงานประจำปีเนี่ยมีทั้งหมดค่ะแต่ตอนที่ทางกรรมาธิการถามไปเนี่ยถามเรื่องน้ำมันดิบกับ LPG เราก็ตอบในสิ่งที่ทางกรรมาธิการถามไปอะค่ะ
อ๋อ
โทษครับท่านรองช่วยบอกใหม่นะครับ
คือในปริมาณของการผลิตเนี่ยนะคะในประเทศปัจจุบันเนี่ยค่ะเป็นของน้ำมันดิบเนี่ยค่ะประมาณ 130,000 บาร์เรลต่อวันนะคะแล้วก็เป็นของก๊าซคอนเดนเซตเนี่ยค่ะคอนเดนเซตก็จะประมาณ 80,000 นะคะถ้ารวมกันก็คือจะประมาณ 230,000 ประมาณนั้นนะคะแต่ว่าข้อมูลที่นำส่งท่านเนี่ยค่ะเราทำมาเฉพาะเรื่องของมูลค่าแล้วก็ปริมาณแล้วก็ค่าภาคหลวงของน้ำมันดิบค่ะ
ขอบคุณมากครับ ก็ คอมเมนต์ของท่านหม่อมหลวงกรที่ตอนเริ่มเปิดก็ถือเป็นคอมเมนต์ที่มีคุณค่าจริงๆเพราะว่าก็เรียนตรงๆว่าเราคงจะ miss ไปในเรื่องของตัว condensate นะครับก็เชิญครับท่านวินัยเชิญ
มันมีตัวเลขอยู่ตัวนะในปตท.
ปตท.แจ้งมาว่าประมาณสัก2 เดือนนะผมเจอในเว็บไซต์โดยบังเอิญขณะนี้เนี่ยปริมาณน้ำมันดิบหรือคอนเดนเซตของไทยได้ประมาณ 350,000 บาร์เรลต่อวันจริงหรือไม่ตัวเลขนี้มีจริงไหมผมอยากจะทราบแต่ผมอ่านเจอโดยบังเอิญในเว็บไซต์นะฮะ ในเรื่องของปริมาณน้ำมันดิบเขาพูดว่าขณะนี้หลุมผมไม่ทราบว่าหลุมใดฮะมีหลุมใดหลุมหนึ่งเกิดขึ้นแล้วปริมาณน้ำมันดิบและคอนเดนเซตของไทยขณะนี้สูงถึง 350,000 บาร์เรลต่อวัน อยากทราบกระทรวงพลังงานตัวเลขนี้มีจริงหรือไม่ครับเพราะผมเจอในเว็บไซต์จริงเดี๋ยวผมจะเข้าไปยืนยันจะไปหาอีกทีครับ
ไม่เคยได้ยินตัวเลขนี้ค่ะ เพราะตัวเลขเป็นอย่างที่เรียนนะคะน้ำมันดิบก็ประมาณ130,000กว่านะคะ ส่วนคอนเดนเซตเนี่ยค่ะประมาณ80,000-90,000ค่ะมีแค่นั้นค่ะ
ก็ต้องยืนยันตัวเลขตามสิ่งที่เราสามารถจะอ้างอิงได้นะครับของท่านวินัยถ้าในเว็บไซต์ขออาจจะต้องขอreference นะจากเว็บไซต์ว่าเป็นเว็บไซต์ของหน่วยงานไหนเชิญครับหม่อมหลวงกรครับ
ครับขออนุญาตนะครับเพื่อความสมบูรณ์ข้อที่1มีน้ำมันดิบแล้วมีคอนเดนเซตแล้วยังขาดก๊าซโซลีนธรรมชาตินะครับตรงนี้ต้องมีข้อมูลตรงนี้ด้วยข้อที่2นะครับผมขอให้รวมแหล่ง JDA ไทยมาเลเซียด้วยนะครับเข้าใจว่าอาจจะไม่ทราบว่ารวมแล้วหรือยังนะครับเพื่อความสมบูรณ์ของข้อมูลว่าเรามีเท่าไหร่จริงๆครับ
สำหรับในเรื่องของ JDA ไทยมาเลเซียนี่ ปรากฏว่าไม่มีอยู่ในนี้ไม่ทราบว่าเหตุผลเป็นเพราะอะไรครับไม่ได้ปรากฏ